ทุกคนครับผมตอนนี้ผมอยู่กับนักร้อง ในวงครับผมนะฮะในหมู่บ้านดีเคน้องของเขานะครับผมเป็นคนที่ขยันเป็นแม่บ้านวันนี้เขาจะมาร้องเพลงให้ผมฟังครับ
อ๋อจะรับเข้าวงเหรอ
นะฮะ ถ้าร้องดีก็จะรับเข้าวงถูกต้องครับจะไปฝากกับ
รับเข้าวงสาวน้อย อ๋อ ก็คือเหมือนมา audition วันนี้
บอสโจยมนินนามวงศาเป็นนักร้องประจำวงเลยว่าบอสโจจะรับหรือไม่รับขึ้นอยู่กับดุลพินิจและก็พิจารณาของเขานะครับ
อ๋อ อืม
ว่าโจจะรับนักร้องคนนี้เข้าไปอยู่ในวงหรือไม่นะครับฟังเสียงเขาดูนะครับว่าจะเสียงเขาจะกระแทกกระดองใจแค่ไหนครับผมเชิญครับ
คิดมาอุดาจำหนัก
ดังๆ
หัวรักประเทศก็เงิน หัวขาดหัวรักก็เงินมารู้ว่าเงินมันนากับเมีย
ดัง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 
พ่อแม่หัวรักกันพี่ถ้าเงินจากพี่ซาอุอาระเบีย จะ ใช้งานกันเนียฉันลูกเมียฉันเสียน้ำตา
อันนี้ชื่อเพลงอะไรครับ
คิดมา
ฮะ
คิดมา
คิดมา
เออ
คิดมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
คิด